มาทุกคนวันนี้นะคะ วันสุดท้ายแล้วส่วนมากวันสุดท้ายของ mission นะคะ จะอยู่วันจันทร์มันจะตรงกับวันจันทร์พอดีนะคะ นี่ไง แล้ววันนี้นะคะ เราก็จะได้เล่นเป็นซอมบี้ค่ะเนปตูน่านะคะ skill ประจำตัวโดฟินาโดเด้ง random plant ขึ้นมือไป หนึ่ง ตัว สอง นะคะ Possessed นะคะ ตัวนี้ทำให้ซอมบี้หนึ่งตัว damage เอ้ยไม่ใช่เลือดบวกสองนะคะ แล้วมี skill Frenzy นะคะ ก็คือก็คือถ้าเกิดสมมติว่าทำลาย plant ได้นะคะ ก็จะโจมตีอีกครั้งค่ะ ต่อไป skill ที่ สาม นะคะ Encrypted นะคะทำให้ซอมบี้อ่ะซ่อนกลับไปอยู่ใน gravestone แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบค่ะ skill สุดท้ายนะคะ Octopus นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะสร้างปลาหมึกที่มี damage สามเลือดสองแล้วก็เล่นในน้ำได้ด้วยล่ะค่ะ วันนี้ทางศัตรูเราจะมี Electric Blueberry ค่ะ ตัวนี้เนี่ยหลังจากการโจมตีนะคะ ในเลนนั้นก็จะสร้าง หก damage ให้กับ Random Zombie หรือ Zombie Hero ก็ได้นะคะ มาดูกันวันนี้จะได้เจอกับใคร Nightcap versus Neptuna ค่ะ เริ่มต้นเลือด ยี่สิบ เท่ากันนะคะ เดี๋ยวขอเลือกอันที่แบบว่ามันใช้สมองไม่เยอะนะ อ่ะ ทางนู้นนะคะ เล่น skill ประจำตัวเลย สร้างเห็ดที่มี damage หนึ่งเลือดหนึ่งและมี ulti hero สองค่ะ รวมเป็นถ้าเกิดไม่มีซอมบี้อยู่เลนนี้มันจะเป็น damage สามค่ะ มาโจมตีมา เราก็ไม่รู้จะลงอะไรดีเนี่ย เอ่อ เดี๋ยวเราลง ลงตรงนี้ก่อนละกัน ตัวนี้นะคะเป็น Toxic Waste Imp นะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถเล่นในน้ำได้ แล้วก็ทำให้ Imp ทั้งหมดมี skill Deadly ค่ะ โจมตีพืชครั้งเดียวพืชตายเลย โอเค ต่อไป เดี๋ยวเราลงตัวนี้ดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะ Start of Turn นะคะ ที่เป็น Sport Zombie ทั้งหมดจะ damage บวกหนึ่งเลือดบวกหนึ่งค่ะ แต่ว่าไอตัว Imp นี่มันไม่ใช่ Sport Zombie นะ ที่มันอยู่ในบาเรลเนี่ย โอเค ทางนู้นลง High Voltage Current ค่ะ ทุกครั้งที่เบอร์รี่สร้าง damage นะคะ ตัวนี้ก็จะ damage บวกหนึ่งค่ะ แต่มันไม่มีเบอร์รี่ตัวอื่นไง มันมีแต่ตัวมันตัวเดียว Start Turn Sport Zombie จะ damage บวกหนึ่งเลือดบวกหนึ่งอ่ะต่อไป ต่อไปนะคะปุ๊กจะลงตัวนี้ค่ะ Arm Wrestler นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะ damage บวกหนึ่งเลือดบวกหนึ่งทุกครั้งที่มีการเล่น plant ในเลนนี้ค่ะ แล้วก็ลงตัวนี้ไปด้วย ไหนๆมันก็เป็น Sport Zombie เหมือนกัน โอเค รอบนี้เราเสี่ยงมากเลย เพราะเราไม่มีอะไรสำหรับเล่นในช่วง trick card สร้างหนึ่ง damage ให้กับซอมบี้ทั้งหมด ปั๊บ โอ้โห ทุกคน ทุกคนดูเบอร์รี่ตัวนี้ซะก่อน ไม่เป็นไร รอบหน้าเราจะโหด plant ทั้งหมด damage บวกหนึ่งเลือดบวกหนึ่งโอ้มันก็ไปเพิ่ม plant ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรทุกคน รอบหน้าเราจะโหดละ รอบหน้าเราจะโหดละ มา รอบนี้นะคะ เดี๋ยวก่อน ให้มันขึ้นก่อน รอบนี้นะคะ เราจะลงตัวนี้ค่ะ Sport Zombie ทั้งหมดนะคะ จะคงกระพันใน turn หนึ่งค่ะ โอเค อุ้ยความจริงเราน่าจะลงตรงนี้ไปด้วยนะ แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันจะลงเลนกลางปะวะ ไม่หรอกมั้ง มันก็ลงมาตรงนี้นะ โอ้มันทำลายตัวซอมบี้บาเรลด้วยนะคะ ตัวสตรอเบอรี่นะคะ ทุกครั้งที่มีการเล่นเบอร์รี่จะสร้างหนึ่ง damage ให้กับซอมบี้ที่อยู่ข้างๆค่ะ เดี๋ยวเราขอวางตรงนี้ก่อน ลด damage ตรงนี้ไปก่อน อ่า เราคงกระพันเราไม่ต้องกลัวอยู่แล้ว อึ๊บ โอเค เด้ง random plant ไม่ต้องเด้งหรอก ไม่ต้องเด้ง ไม่ต้องเด้ง เราคงกระพัน รอบนี้นะคะ เราก็จะให้คงกระพันเหมือนเดิมทุกคน เราจะลงตัวนี้ อ่ะ ลงตัวนี้แล้วเดี๋ยวเราจะให้อยู่ในใช้ skill นี้อีกนะคะ Gravestone เนี่ย อาจจะได้เล่นไอ้ตัวนี้ด้วยนะคะ โดฟินาโดเนี่ย เด้ง อุ้ยทางนู้นก็เด้งเหรอ ทางนู้นก็เด้งเราเหรอ โอเค โคตรโชคดีที่เด้งตัวนู้น เราก็เด้งเหมือนกัน ขอให้เด้งตัวนี้กลับ ขอให้เด้งตัวนี้กลับ โอ้โห ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ เอาไงดีอะ งั้นตอนนี้ยังไม่ทำอะไรนะคะ ต่อให้ยังโจมตีตัวนี้ไม่ได้ ลุ้นมากเลย มันมาทำลายตัวนี้ โอเค แต่รอบหน้าเนี่ย ตัวนี้ตายแน่นอน ทีนี้เราก็จะลงตัวตัวนี้ แล้วก็ลงตัวนี้อีกทีนึงค่ะ ให้ทั้งหมดนะคะ คงกระพันค่ะ อ่ะมา ยังไง สร้างสอง damage ถ้าเกิดมีการสวมหัวนะคะ จะสร้างสอง damage ต้องดูว่ามันจะสร้างใส่ใคร เนี่ยถ้าลงอะไรก็ตายหมดนะ ยกเว้นไอเลนเนี้ยแหละ เลนไอสร้างสอง damage เนี่ย อ่ะห้า ห้า ฮึบ ฮึบ ปึ๊บ โอเค รอบนี้ไม่ต้องทำอะไรค่ะ มันทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวนะ มันมีตัวนี้ด้วยทุกคน ชัมแชมเปี้ยนนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น History Spot Zombie นะคะ เมื่อเล่นนะคะ ตัวนี้จะทำให้ plant ทั้งหมดนะคะ damage ลบหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดเราเอาไปสวมกับซอมบี้นะคะ สวมหัวกับซอมบี้ ตัวนี้จะทำลาย plant ที่มี damage สองหรือต่ำกว่านะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราสวมตรงเนี้ยอะสวมไปเนี่ย มันทำลายตัวนี้ได้เลยทุกคน มันจะได้ไม่ต้องสร้างสอง damage ไง อะยังไง สร้างสี่ damage โอ้โห ตายเฉพาะตัวเนี้ย ตายเฉพาะตัวเนี้ย เอามาอีกแล้ว ไอตัวนี้มาอีกแล้ว แต่ว่าเราน่าจะชนะแล้วนะ เพราะว่าสองเลนนี้โจมตีไปก็ชนะแล้วเนี่ย เจ็ด เจ็ด เรียบร้อยค่ะ และนี่ก็คือวันสุดท้ายนะคะของ Challenge Mode นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด เดือน สาม สองห้าหกหก ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมค่ะ เจอกันใหม่พันหน้าค่ะ ดูซิว่าเราได้การอะไร อุ้ยดี การ์ดนี้ดี อุ้ยอันนี้ก็ดี โอเคค่ะ บ๊ายบาย